ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จังหวัดอ่างทองจัดประกวดแข่งขันผลผลิตทางการเกษตรคัดสุดยอดผักผลไม้คุณภาพยกมาตรฐานสู่สากล สุดยอดความอร่อยเครปญี่ปุ่นไส้ทะลักลูกค้าแห่ต่อคิวซื้อเผยมีให้เลือกสามสิบเอ็ดไส้เนื้อแน่นให้เยอะถูกใจทั้งรสชาติและคุณภาพ แม่ค้าร้านอาหารโดนลูกค้านำแบงค์พันปลอมมาจ่ายค่าอาหารไม่ได้ตรวจสอบก่อนเลยเสียรู้โจร ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น เอ ซี ที วี News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์คุณประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับจังหวัดอ่างทองจัดประกวดแข่งขันผลผลิตทางการเกษตรคัดสุดยอดผักผลไม้คุณภาพมาตรฐานสู่สากล ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานมอบรางวัลและประกาศเกียรติบัตรแก่เกษตรกรที่ได้รับรางวัลผลผลิตทางการเกษตรยอดเยี่ยมโดยมีนายรณชัยจิตวิเศษนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายรัฐสิริทรังสีปลัดจังหวัดอ่างทองนายสมพิษพูลสวัสดิ์เกษตรจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเข้าร่วมในกิจกรรม ซึ่งการจัดประกวดผลผลิตทางการเกษตรที่จัดขึ้นในครั้งนี้ได้แบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทได้แก่ประเภทผลไม้แบ่งเป็นสามชนิดได้แก่มะม่วงพันธุ์สุกน้ำดอกไม้ทองมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยและกล้วยหอมทองประเภทพืชผักแบ่งออกเป็นสี่ชนิดได้แก่มะนาวแป้นแตงกวาถั่วฝักยาวและบวบเหลี่ยมซึ่งมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอ่างทองจำนวนหลายรายได้ให้ความสนใจเข้าแข่งขันโดยมีรางวัลแบ่งออกเป็นสามรางวัลได้แก่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองและรางวัลที่สามตามชนิดของผลผลิต นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่ากิจกรรมการประกวดผลผลิตด้านการเกษตรที่ได้ส่งเสริมให้มีการจัดขึ้นในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัยจากสารพิษและกระตุ้นให้เกิดแนวคิดในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรตามหลักวิชาการผลิตพืชที่ดีซึ่งเป็นการส่งเสริมผลผลิตของเกษตรกรในจังหวัดอ่างทองให้มีระดับที่สูงขึ้นสามารถรองรับการเป็นครัวสุขภาพเพื่อมหานครต่อไป
ไรเบอรี่ป่าม่วงนะ
นายโชว์หน่อยครับ
ทานเลยใช่ไหม
โชว์โชว์โชว์
ไรเบอรี่ป่าม่วงนะครับ แต่อันนี้ไข่เจียวคนคนเจียวหอมปทุมแปลงใหญ่ครับ
วังน้ำเย็น
สวัสดีครับ
จังหวัดอ่างทองจัดแข่งขันการปรุงอาหารจานเด็ดจากกุ้งก้ามกรามและปลา ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดการแข่งขันการปรุงอาหารจานเด็ดจากกุ้งก้ามกรามและปลาโดยมีนายรณชัยจิตวิเศษนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายรัฐสิริทรังสีปลัดจังหวัดอ่างทองนายสมพิษพูลสวัสดิ์เกษตรจังหวัดอ่างทองพร้อมส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรม โดยก่อนการแข่งขันนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้มีการสาธิตการผัดไทยกุ้งสดให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ลองรับประทานกันซึ่งประชาชนหลายรายถึงกับยกนิ้วให้ในรสชาติที่ลงตัวแถมมีทีเด็ดอยู่ที่กุ้งตัวโตให้ได้ชิมแบบฟรีๆ ซึ่งการแข่งขันได้มีการแบ่งออกเป็น ห้า ทีมทีมละ สอง คน โดยผู้แข่งขันมาจากร้านอาหารดังจากอำเภอต่างๆของจังหวัดอ่างทอง มีเงินรางวัลชนะเลิศ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันดับที่สอง หนึ่งพัน บาท และอันดับที่สาม ห้าร้อย บาท เมื่อมีการแข่งขันเริ่มต้น ผู้เข้าแข่งขันต่างตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่สุดฝีมือ บรรดาคณะกรรมการก็คอยให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันกันแบบเต็มที่ เมื่อปรุงอาหารกันเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่ได้ชิมลิ้มรสโดยคณะกรรมการตัดสินมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน แต่ละคนก็มีหมายเลขแต่ละทีม เมื่อชิมเสร็จก็จะนำหมายเลขไปใส่ในกล่องคล้ายกับการออกเสียงเลือกตั้ง และโฉมหน้าผู้ชนะก็ได้แก่ทีมที่หนึ่งจากตำบลโพสะ ซึ่งก็แปลกตรงที่ทีมนี้มีผู้เข้าแข่งขันชื่อลิ้นจี่ถึงสองคน จนพิธีกรถึงกับแซวเอ่ยปากแซว สำหรับกิจกรรมนี้เป็นการสร้างความรักความสามัคคีและยังสร้างบรรยากาศและรอยยิ้มให้กับประชาชนที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ลองชิมดูครับ โพธิ์ทองผู้เข้าแข่งขันจากอำเภอโพธิ์ทองครับตอนนี้จะเริ่มแข่งขันแล้ว ปรุงเมนูจากกุ้งครับ อำเภอโพธิ์ทองอยู่ในงานทุกคนนะฮะฝีมือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดผัดเองนะครับผม เอาละครับโอ้โหแถวยาวเหยียด
สุดยอดความอร่อยเครปญี่ปุ่นไส้ทะลักลูกค้าแห่ต่อคิวซื้อ เผยมีให้เลือกสามสิบเอ็ดไส้ เนื้อแน่นให้เยอะถูกใจทั้งรสชาติและคุณภาพ ลูกค้าไม่พลาดต้องลองชิมพิสูจน์ความอร่อย พบสุดยอดความอร่อยของเครปญี่ปุ่นไส้ทะลักลูกค้าแห่ต่อคิวซื้อ เผยมีให้เลือกสามสิบเอ็ดไส้ เนื้อแน่นให้เยอะถูกใจทั้งรสชาติและคุณภาพ ลูกค้าไม่พลาดต้องลองชิมพิสูจน์ความอร่อย ในยามค่ำคืนเครปญี่ปุ่นป้าวิจิตรได้ขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกมาจอดขายที่ประจำบริเวณถนนอ่างทองโพพยาท่าเรือ ตรงข้ามโรงแรมอ่างทอง ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง โดยมีทั้งลูกค้าขาจรและขาประจำ แห่จองรับบัตรคิว เขียนรายละเอียดสั่งซื้อกันอย่างคึกคัก โดยลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เครปไส้ทะลักป้าวิจิตรสุดยอดความอร่อยเนื้อแน่นมีให้เลือกถึงสามเนื้อแป้ง และไส้เครปสามสิบเอ็ดไส้ให้เลือกอย่างจุใจ แถมให้ชิ้นใหญ่ไส้เยอะมากจนไส้ทะลัก จนเรียกกันติดปากว่าเครปญี่ปุ่นไส้ทะลักทำให้นักชิมอดใจไม่ไหว ต้องลองชิมดูสักครั้ง ต่างต้องออกมาจองบัตรคิวเลือกซื้อเพื่อพิสูจน์ความอร่อยกันอย่างคึกคัก ทางด้านนางวิจิตรสุขมีอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแม่ค้าขายเครปญี่ปุ่นไส้ทะลัก อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับเจ็ดสิบสอง ตำบลบ้านแห อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเปิดเผยว่า ตนเองเป็นแม่ค้าขายเครปญี่ปุ่นมานานกว่า สี่ ปีแล้ว โดยมีที่ขายประจำอยู่ตรงข้ามหน้าโรงแรมอ่างทอง โดยขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างทำเป็นรถขายเครปญี่ปุ่น ออกมาขายตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน และเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานั้น ตนเองได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในรูปแบบเดิมๆในการขายเครปญี่ปุ่นให้หลากหลายขึ้น โดยทำเนื้อเครปมีให้เลือกถึง สาม รสคือ รสวานิลา รสโกโก้ รสชาโค และเพิ่มไส้เคฟให้ลูกค้าได้เลือกถึง สามสิบเอ็ด ไส้ คือแฮม ปูอัด เบคอน กุ้งมายองเนส ลูกเกด สตรอเบอรี่เป็นต้น ซึ่งขายในราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท โดยให้เลือกและหากพิเศษเพิ่มไข่และเพิ่มไส้จะคิดเพิ่มอย่างละ ห้า บาท ทำให้การตอบรับของลูกค้าเป็นไปอย่างคึกคัก ทั้งขาจรและขาประจำ โดยเคฟญี่ปุ่นของตนเองนั้นจัดอย่างเต็มที่จุใจนักชิม ทั้งรสชาติความอร่อย มาพร้อมกับปริมาณที่เต็มจุใจ จนลูกค้าเรียกกันติดปากว่าเคฟไส้ทะลัก เมื่อลูกค้าได้ลองชิมแล้วต่างถ่ายรูปส่งขึ้นสังคมออนไลน์ บอกว่าเคฟไส้ทะลักป้าวิจิตรอร่อยเนื้อแน่นให้เยอะ พร้อมปักหมุดความอร่อย ทำให้ข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และมีลูกค้าออกมาสั่งจองกันเป็นจำนวนมากทำให้ต้องแจกบัตรคิวให้กับลูกค้า เพื่อจะได้เขียนสั่งจองกันเลยทีเดียว หากช่วงค่ำคืนผ่านมาจังหวัดอ่างทอง ลองมาแวะชิมเคฟไส้ทะลักสักครั้ง อยู่ตรงข้ามโรงแรมอ่างทอง มาลองชิมได้ทุกวัน ยกเว้นในวันพฤหัสบดี ป้าวิจิตรบอกว่าหยุดหนึ่งวัน
เดี๋ยวหนูต่ออีกสองอันนะสอง ฮะ เลือกกินกับประจำอร่อย แต่ว่าคนเขาเยอะ แต่เยอะจริงๆถ้าวิ่งไปจอดตรงนู้นคนเยอะมาก เขาเข้าถึงยากคนเยอะ
แม่ค้าร้านอาหารโดนลูกค้านำแบงค์พันปลอมมาจ่ายค่าอาหาร ไม่ได้ตรวจสอบก่อนเลยเสียรู้โจร เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านอาหาร ชื่อร้านอาหารบ้านริมเขื่อน ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ว่าได้มีลูกค้านำแบงค์พันปลอมมาจ่ายค่าอาหาร ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ผ่านมา หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อถึงร้านอาหารดังกล่าวได้พบกับนางสุดารัตน์คงสำราญเจ้าของร้าน ซึ่งได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเวลาประมาณหนึ่งทุ่มได้มีลูกค้าโทรมาสั่งอาหาร แล้วเข้ามาจ่ายเงินไว้ โดยจ่ายเป็นแบงค์พันที่ยื่นให้นั้น ได้พับในลักษณะที่มีรูปพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ออกมาทางตน แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลย จากนั้นเปิดถังที่เก็บเงินเพื่อหยิบเงินทอนให้ แล้วก็นำแบงค์พันใส่ลงไปในถัง หลังจากนั้นมาช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้นำเงินในถังมานับเพื่อจะไปใช้จ่ายซื้อของต่อ แล้วมาจับแบงค์พันที่ได้มาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ มันไม่เหมือนแบงค์ที่เคยใช้ทุกวัน ลักษณะเหมือนกระดาษมันๆ ก็เลยได้ให้ลูกสาวไปแลกที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อจะเติมเงินโทรศัพท์ แต่ทางปั๊มนั้นก็ไม่มีเงินแลก จึงให้ไปแลกที่ธนาคาร เจ้าหน้าที่ธนาคารได้แจ้งว่าเป็นธนบัตรปลอม จึงกลับมาบอกว่า ตนแบงค์พันนั้นที่ได้มาเป็นธนบัตรปลอม จากการที่ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบลักษณะของแบงค์แล้ว ซึ่งตัวเลขที่ใช้พิมพ์บนธนบัตรก็ไม่ตรงกัน ซึ่งตัวเลขที่ใช้พิมพ์เป็นตัวอักษรไทย พิมพ์เลขว่า สามขอไข่ สี่เจ็ดสองสามเจ็ดหนึ่งเก้า แต่ส่วนตัวอาราบิกนั้นพิมพ์ว่า สาม บี สี่เจ็ดสองสามเจ็ดสองหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกที่สังเกตว่าไม่ตรงกัน จึงอยากให้ทางร้านที่ต้องรับแบงค์พันได้ตรวจสอบก่อนให้แน่ใจว่าจะไม่โดนแบงค์ปลอม
แบงค์เนี้ย ไปแลกที่
น้ำมัน ไปแลกเพื่อที่จะเติมตังค์ และที่ปั๊มน้ำมันเขามีแต่แบงค์ห้าร้อย เขาก็ไปที่ธนาคาร ที่ โลตัสหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาเอาตังค์ไปเข้า และธนาคาร บอกว่าเป็นธนบัตรปลอม เขาก็เลยกลับมาบอกว่าเมื่อเช้านี้ลูกสาวเอาแบงค์ไปแลก ที่ได้เอาธนบัตรอันเนี้ยไปธนาคารมา เขาบอกว่าเป็นธนบัตรปลอม
สโมสรอ่างทอง เอฟ ซี เสมอกับ พี ที ที ระยอง หนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างสุดมัน เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่สนามอบจ.เป็นการเปิดบ้านของทีมนักรบรวงทองอ่างทอง เอฟ ซี พบกับพลังเพลิง พี ที ที ระยองเริ่มเกมทั้งสองทีมก็บุกใส่กันอย่างสนุกสนานแต่จังหวะมาเป็นของทีมเยือนก่อนโดยนาทีที่ สามสิบห้า ทาง พี ที ที ระยองได้ลูกฟรีคิกจากฝั่งซ้ายและเป็นอูกึนยองขึ้นโขกเต็มหัวทำให้ลูกเข้าไป ทำให้ทีม พี ที ที ระยองขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นก็ไม่สามารถทำประตูได้ จบครึ่งแรก พี ที ที ระยองขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังไม่กี่นาทีเจ้าบ้านที่โดนนำไปก่อนก็ได้เฮ โดยในนาทีที่ ห้าสิบเก้า นาดแฮนลี่ได้กระชากบอลแล้วซัดด้วยเท้าขวาลูกเข้าไปตุงตะข่ายทำให้อ่างทอง เอฟ ซี ตีเสมอขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากที่ตีเสมอแล้วทั้งสองทีมก็บุกกันอย่างไม่ยั้งแต่ก็ไม่สามารถทำประตูกันได้จบเกมอ่างทอง เอฟ ซี เสมอ พี ที ที ระยองหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม
ผู้ทำประตูแรกให้กับสโมสร
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุขภัณฑ์ประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละเก้าสิบบาทเบอร์หนึ่งแผงละแปดสิบบาทปันกิโลกรัมละสี่สิบบาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละสามสิบบาทแตงกวากิโลกรัมละสิบห้าบาทผักชีกิโลกรัมละยี่สิบบาทมะนาวเบอร์กลางหนึ่งร้อยผลต่อหนึ่งร้อยสามสิบบาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าจ่ายค่าบริการไฮอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับ ข้อ หนึ่ง ฟรีค่าประกันเราเตอร์ สองพัน บาท ข้อ สอง จ่าย สิบเอ็ด เดือนใช้บริการได้ สิบสอง เดือน ข้อ สาม อัปเกรดความเร็ว ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์เป็น สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ฟรีตลอด หนึ่ง ปี ข้อ สี่ สามารถขอทดลองใช้แพ็กเกจ สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ได้ หนึ่ง เดือน เพื่อการทดลองใช้ โดยเสียค่าบริการเท่ากับแพ็กเกจ ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์ สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกา ข่าวภาคค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาเที่ยงคืนและตีสี่ และติดตามได้อีกช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ซี ที วี นิวส์ หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ ผมเฉลิมศักดิ์บุญคอง และทีมข่าว เอ ซี ที วี News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ